เป็นแบบผู้ใหญ่เนาะเาาศึกษาโอภมกันมาบางเถอะผู้ใหญ่อาจสีพาเฮาเก่าใจกลัวด้เป็นสีพาหูจักเห็ดหูจักหากลัวดีมันจะมีความอดทนกว่าเล็กน้อยมันจะหูจักเห็ดจากสางกลัวดีแต่คือว่าเพิ่นพอังไงเพิ่นเคยผ่านประสบการณ์มาได้วเนาะเพิ่นเพย่ผ่านประสบการณ์มาแบบว่าผ่านฮอนผ่านหนาวมามืดเลยเพิ่นหูมืดเลยดีเพิ่นอาจสีดูแลเฮาอะไครอบครัวของเฮาได้ดีที กับตะกายสบารีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ็ซีเบิร์ดสุขสุขสุขประสบผลสีภายในเดี๋ยวว่าต่างประเทศการยินดีต้อนรับก็สุดทางซองของสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเยวันนี้กับมาพบมาพ่อกับสาวแกลตุจีพี่พี่น้องเนาะทางบ้านทุนไตนูตุนพรแก๊งส่าอ่อนนาเขตเนาะวันนี้สาวแก้วกับมหาดาวคือเก่าคืนเนาะโดยวันนี้ก็ผ่านทางมาก็ได้เห็นเออ ยูทูบหลายๆช่องขามาไปเลยเนาะเลยตามเพจำนว่นทายลูกสาวสันทางสกแก้วก็พอเคยมาจ้าเกือกเกือนี้เป็นทเทแรกไปเลย <S <S โดยว่าเป็นเป็นผูน้สาวเทพหรือว่าว่าเป็นในห้างอย่างกันยังตัวหูเนาะก็โอเคพี่น้องเนะาะเพราะเป็นการศึกษาศีราชการศึกาพิพากษานองเข้าไปโอ้ลมถามเรื่องราวผ้ขาผ้า,าของมองเพิ่นก่อนเนาะโดยทางสกแก้วว่าวิพากษ์ประกันใดจะต้องขอโทษขออภัยในอิจฉาเกิดจากคนเลื่อโดยโอเคเนาะทางสแก้วก็ าการได้มาหาน้องเพิ่นเป็นครั้งแรก้องเรานะโดยสบายดีด้อสบายดีโดยป้าคือบวจบผู้งามแท้เนี่ยนะโดยการจขอเนี่ย,ย,าอย,อยาถามสีสีเมียหน้นาพันก่อนเนาะจะซสื่ออย่างนอ้องสื่อม่วงนอง้องม่วงโดยหดือสาวม่วงเนาะโดยอายุข้างๆนี่น้องว่าหรือว่าลูกชายชายโดยอ๋อคือว่าเพิ่นเป็นสาวรอบซองโดย โดยอายุอานนาจะปีแล้ว19 19ปีโดยโดยอ่าลูกชายจะปีแล้วลูกชายลูกชายสองปีกว่าสองปีกว่าโดยตัวเอาผพัวแต่จะปีเอาแเตโน่ยว่งไงกะนแ่วใจอายุเนาะแม่ตัวอาผพัวแตหน่ก็ได้เปลี่ย่ให้างโดยโดยคนบ้านน้ำบ้านในบ่อว คนไทเซโนอ่านป้ากันแต่หึงบ่ป้ากันได้ปีกว่าตั้งแต่น้องพันได้ปีปลายแนละ้วเนาะยังหอดปีฉันหมดปีบ่หอ,อดเดนี่ก็อสองขวดเนะม้นหมดครัว ดูอกะหากกระไดสองปีหรือว่าสองขวบเนาะรวยรวยก็เป็นน่นได้ยังได้ป้าได้ห่างกันผม้าเข้าใจกันนี่แหละคนบัดเข้าบัดคนหลินนะไป,ลไป,ลไป,ลไปหลินแบบไปหลินไปเที่ยวมาแบบโบไใท้นะโบไฮท์<ด>เส็บโบห้ท์ทามานาแบบโบอฮท์ทามว่าไงกะนเป็นคนส่วนตัวของคนชู้เอากันโทรศัพท์ซับิรินโทนศัพท์นี่ยังไม่ได้หลินได้เอไม่ได้หลินมีแต่็นหลินคนเดียวออืคือสมุดว่าเฮาหลินตัวคือสมุดไเฮาหลินกะ อบหายเสร็จกับไปเลยนะบล็อกเมื่อคนในครอบครัวยังบล็อกหมู่กันยังบล็อกก็แจ็คชิเชตกับไคชิลิ่นไปยังไงเจ้าที่ว่าบบริ่นดีกว่าเนาะโบเป็นการส่วนตัวเนาะหมดเวลาคนนี้ได้เบิเพิคนนี้บริ็กโทรศัพท์นี้บบเคยปะแบบนี้แหละบมดมือบิดขึ้นก็ได้จนลับโอ้แต่เลยมันบบเป็นการส่วนตัวเนาะจะไปกันบรอกคือว่าแนี่เมนอ่าบบมีแบบ การส่วนตัวก็มันก็บ่คักแล้วทางเฮาเนาะโดยไปเสียดยังก็ยากหั่นน่ะแม่นอืมมันก็เลยบ่าักจกันก็เลยแยกทางกันโดยคือว่าแยกทางนี่เพิ่นเสียให้เจ้าบ่ดูว่าจังไดบ่ได้เอาหยังบ่หยังเฮาบ่เอาหยังคือมีแต่จบกันโดยดีบ่ให้มีข้อผูกมัดกันแบบนี้หนาแบบบ่ให้มีการแบบว่าห้เคียดกันเนาะแม่นโดย แต่คือทั้งลูกทั้งยังเล่ปนกันกนติดต่อมาอยู่วะต,ต,ต้องแต่ปานะ้ปาก,กันไปกับไม่ได้คุยกันเลยดิอบอสยันเว่าเห็นลูกเห็นยังเลยติดต่อมาหาลูกถามข่าวข้าวประมาณเหยนแต่แชท็มาหาคนแถวๆบ้านนี่แหละแบบพี่น้องก่นะได้ยินบอาแบบจะเอานั่นเอานี่มาให้ลูกแต่บอเห็นน่ะดอกบอเห็นได้ยินแต่คำพูวบาสมีนะ <laughs> <laughs> อันนี้มันกับบอแมนแบบทั้งปูทั้งย่าเลยเสียบอ่ติดต่อหาลางบอส สวยเลยเมนโอ้ย <M ien. S 1> oh. นี่เนี่ยกับเห็นแต่เห็นว่าตัดกับตัดเลยเนาะโดยก็คือว่าทางน้งองคุณมื่อนึ่ไปเห็นเรเฮ็งงานเนาะเอาห้าสิออกเวียดได้สองมือแล้วแต่เก่าให้เบียรอยู่สวรรค์โอ้ไปดิเอไปเห็นงานขายเครื่องอะไรก็กวดเครื่องอืออะไรงานนะบ่จังมาน่ะฮะได้งานนะบาา่จังออะว่ <S 2> <S 2> บแบบบันนี้เห็ดงานใหม่นะแบบมาออกมาอยู่บ้าน มาเอาผู้นี้พอเราซิเมื่อตัดเอาอยอยู่บ้านโอ้บ้านได้บ้านเพิ่นนะเพิ่นอยู่ขามวนอไอ้บันดืออยู่ขามวนโอ้รยโดยคิดว่าไปว่ามีงานไหนอยางออกเท่านัหนเลไปงานใหม่กันหรอเบ็ดยันวายันว่าจะไปเถาะไปไทยคือเขาเ่าคิดเงียนอยู่แต่ยังบหูนะพอยันพอเราบอกให้ไปมันบอกมีคนมึงเข้ามามันยากมันยากนเ่ทำบรวา บางทางเราแบบมันยากแบบบ่มีคนแบบโทรหามาบัดเทาอยู่ใกล้บันเรายังมาได้เลยมาเอาเลยเราไปนั่นมานี่บ่มีคนอยู่นะแม่เลยปัดไปคันไปไทยนี่บ่มีได้นาะยังบ่มีเลยจะค้นใจน้องเจ้าน่ะมีเอื่อยสองคนดแต่เป็นครอบครัวไปมันแน่วเมนดูดูดูแก็คือว่าทางเจ้านี่ออกมาถ้ายคิดนี่เปิดใจบ่หรือว่ายังไง เปิดใจเปิดใจกันหาคนลมหาคนคุยน้าอือดูดูหาคนคุยว่าต้องการคนคุยคนโอดคนรม่มอยากศึกษาใจกันบ่เมนอือคือว่า่มหยังตอนนี้เนาะบมมีผู้เลียงูกมาซอย่าซั่ใช่เลยอยากได้ผู้มาเดียงูกน้ามนาะฮะอ๋อสื่อยังได้หรอนแต่แพงแท้เียสื่อออลิปฮะโอลิป อดีโดยโอ้บมดเลยวงคักแท่น uh ่ะเห็นคนอากระทือนอนเนียนโดยเลยคือว่าตอนนี้ก็ต้องการคนที่วามาอ่าดูแลครอบครัวเนาะโดยโดยคือว่ามีจำกัดหรือว่ามีแบบว่ามีสเปคอีกอย่างอเู่บ่บมีสเปคไต่ตัวไต่ตัวเลยอ้า อะไรคักแต่บ่ไมุ่ยฮอดสเปกเนาะโดยอายุอานามได้ซะครอาชีพลงมาหาซาวอาชีพลงมาหาซาวอือ50เพิ่นก็แก่เลยเนาะได้จังว่าเพิ่นอายุหลายได้ได้50แม่นแด้จังว่าสิเอาอยุประมาณฮอด50เอาแบบคั่นว่ามีแบบเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กะดีเด้แบบเพิ่นก็เป็นผู้นําของครอบครัวเฮาที่ดีให้เฮาได้เด้อาสมมุติว่าเด็กน้อยกคั่น คู่เป็นแบบว่าเป็นอยากเป็นครอบเป็นครัวแบบฮู้จักเฮ็ดจังหาก่ะอีกแบบนึงผู้ใหญ่กะเพิ่นฮู้จักความแต่ว่าบางคนก็ใหญ่แต่โตเนาะแบบอายุเลยก็บ่ฮู้จักหยังก็มีแต่ว่าคั่นเฮาได้เป็นแบบผู้ใหญ่เนาะทางศึกษาอบรมกันมาบางเถื่อผู้ใหญ่อาจสิพาเฮาก่าใไกลกว่าเด้เพิ่นสิพาฮู้จักเฮ็ดฮู้จักหากว่าเด้เพิ่นสิมีความอดทนกว่าเด็กน้อยเพิ่นสิฮู้จักเฮ็ดจักสร้างกว่าเด้โหก็คือว่าเพิ่นพอง่ายๆเพิ่นเคย ผ่าน عة, ประสบการณ์มาแล้วเนาะเพิ่นเพื่อผ่านประสบการณ์มาแบบว่าผ่านฮอนผ่านหนาวมามืดเลยเป็นหู้มืดเลยด้เมนเพิ่นอานชีดูแลเฮาเลยครอบครัวของเฮาได้ดีดีโดยโดยก็คือว่าบอตี้่ารนุ่มลาหรือนุ่มไทยเนาะหรือว่าต่างประเทศเมนอู่ได้เบิดถ้าฮู้ภาษากันชัวงเมนโดยนเนานโดยก็คือน้องเพิ่นกะอายุ อันน้ำกะประมาณหาสิบลงมากกะสามารถคุยโอลมกันได้พี่น้องคือน้องเพิ่งว่ามาเนี่ยคือว่าคู้ใหญ่เพิ่นกะอ่าผ่านประสบการณ์มาแล้วเนาะโดยถือว่าเป็นแบบเป็นพาห้ามความหมายมากกับบติเป็นบติอ๋โดยโดยก็ขอเพียงแต่พูดคุยเข้าใจกันเมีนโดยแต่ว่าถ้าว่าเพิ่งดูเมืองไทย แต่ว่าพ่นอยากมาพูดคุยอารมณ์น้องๆแต่อยากได้นอกไปยู่พุ่นได้สักเขาใจเขานะไปคิดหนึงน่งๆกับบบเคยเออกจากพอจากแม่เลยกับบบอยากไปห่หวงพันนะนะปวดจะน้อยจนใหญ่ไม่จะอยู่น้ำพันดีแต่แบบเพันกะเท้ามาเท้าลงเท้าลงบบบุมีคนบึง่งคันเข้าไปกับโบมีภัยเลยได้ไหสชิบิง่งโดยก็คือว่าเป็นดุกาลาบอเมนโอ้มันก็อยากยากเลยเนาะ <c oughs> <laughs> มานก็นอยา,งงากยากแนะ่พี่น้องเนาะดุชล,ลาก็ต้องอ ดยูลำโพงลำเมคือคนเบาเนะี่ยแต่ว่าถ้าไคอ่าเรื่องเหมือนนี้มันก็ต้องบางทีก็ต้องคุยกันก่อนเนาะมีเรื่องความมาคามหักกะคุณอยู่กับคนสองคน,นบางทีว่าบอได้คุยเข้าใจกันกะเพม่อนอาจ,จิมาอยู่ลำพ้อยก็ได้เนาะโดโดยแต่ไปมาๆนะกับบอเมนวะเอ,าอ้ายังงงลกนะ <laughs> โอ้แก่อบอเมนที่ว่าแ<ๆ>ปบว่า,วามาอยู่เลยเนาะ เดนเทีย่ยวไปเทีย่ยวมากอะได้อยู่เลย,ย,ยอลยอ่ะพออ่าก็คือว่าตอนนี้นะยังมด้มีคนโอ้คนล่มบอถ้าแบบว่าคนเข้ามาคุยเนี่ยก็มียุบมันโบราณแบบเหมือนก็ะทามแบบทามเรน่องหนึ่งเลยันก็นเงียบไปนะ<อ>มียูมีคามาเรื่อยๆเลยโดยคือได้ยินข่าวว่าอ่าเปิดคิดว่าเี่หนึ่งแล้วบอกเมนแล้วเป็น<อ>จ้าใดย ปิดคลิปบ่หรือว่าปิดใจปิดคลิปปิดคลิปดูดบอด้เม้นปิดใจญได้เนาะโดยเป็นอะไรจังปิดคลิปนะเฮาไปเหตุบี๋อะไรคนมีหลายๆคนไอไอ้ไอน้องคนมาถ่ายคลิปนดีไล่ไล่คนกค็ขับมาถามหาแต่ผมบ,บ่มีไพ่นะพอดีเสียเวลามันจะสืบกันมา ผู้นั้นผู้นี้มาเพิ่นกรรมธรรมผัดบ่ค่อยมีไผอยู่เฮือนเห็นแต่เฮือนเป่าเลยมาจ้ะพอดีเพิ่นมาผัดว่าไปซาดไปเฮ็ดเรียกแล้วก็พอดีเสียเวลาเพิ่นเนาะแม่นเมื่อหน้ามื้อหน้าเพิ่นสิมาอีกแม่นบ่แม่นเลยตัดสินใจปิดคลิปก่อนแม่นปิดชัวข้าวเนาะโดยอกลับมาเปิดมื้อนี้ก็สิดนอยู่บ่้านี้สิดนอยู่ดอกอยู่บ้านดิโดยคั่นว่าบ่มีคนฮู้ใจก่อนเนาะโดยคันนั้ามีคนฮู้ใจกันมากอ่ะชัวในพี่น้องเนาะ อาจสีปิดอ่าใจไวไก็ได้พีก่กันเด้อเพราะวะ่าเป็นกับเปิดใจหาคนคุยคนโอคนร่มหาคนฮักคนร่อมจีจะสร้างครอบครัวนี่คือว่าไปเห็นงานที่นะ่นนอนอู่พูนบอกไม่เห็นนอนอู่นพ,นพ่นเพราะว่าคันทาวิทยวมาฝีมันก็ไกล,ลดิยารารถเพิ่นามาส่งก็คือว่าอนอองคนนี้อยู่น้่พ่อน้่แม่บอกแม่อ,อยู่น้่พ่อน้่แม่ บัานนี้ไปว่าทั้งสองบ่พ่อแม่นะพ่อแม่นะพ่นอยู่นามีแต่พ่อเมื่อแม่ห่าบ่่คยไปใช่ดอกโปออยู่บ้านอยู่เผานาดิโดยอ้อยจอเจ้าเองบ่แล้วราปุกกำนองสาวพอปุกกำนองสาวอยู่บ้านมันหอนยามนี่ก็เลยเมื่อตัดเมนแต่ถือว่าบ่ได้ไปเห็ดงานใช้บ้นนี้เอารูปเมนถาพอเท่าคุณแม่ิ่นตัดอ้อยแล้วคุณได่บอก ถ้าพังเบิ่งคันเว้ากับเพิ่นครั้งเตือลงโตก็อาจสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอืมเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังล่ะบ่อือแต่ยนเราบ่ให้ไปเพราะเฮาเคยบกกับเราหลายเทื่อแต่เราก็บ่ได้เว้าได้เด้อือย่านเพิ่บ่ให้ไปคือว่าถ้าไปเฮ็ดงานอยู่ลาวนี่เพิ่นให้ไปแม่นบ่ให้ไปคันเฮ็ดแถวนี้แบบมันใกล้เดแบบว่าเขาบ่ว่าเพิ่นโทรมาเออมาบ้านมานั่นนี่เพิ่นกเฮายังมาได้เด้เขาสมมุตเฮาไปไกลมาบ่ได้ ก็เลยบรได้ันก็มาถามมืนก็เซยแบบบอตอบเลยนะเนาะเมนแล้วเขาก็หูได้เพิานคนมห้ไทยเนาะเมนเออตอนนี้่นก็ยังบริได้มีคนพูดคนคุยคนโอคนดมเนาะเออบ่มีคนที่จริงใจเข้ามากว่าซันซะโอยคนทักมากับมีอยู่เนาะคนก็ทักแบบมาถามมันเนี่ยถามเิ่นยังอยู่ เป็นจังได้เหมือนว่าก็ประเด็นลงคลิปนั่นนั่นนี่ประเด็นมาถ่ายเหมือนกันับามมึงควรมนก็ะทำหาแบบเฮาประเด็นถ่ายคลิปเด้เป็นยังคือปิดคลิปคนก็ะทำนั่นนั่นนี่หรือว่ามีคนหัวใจแล้วบ่ันจะทำที่ได้นะเพราะว่าเปิดคลิปก็โดนมาเปิดตอนนั้นอ่ะก็โดนเติบออกประมาณสองเถื่อสามเถื่อนี่รสองสามสองเลยปิดเลยเมนปิดปิดคลิปกับปิดแต่สองซาวไลคนเดียวเลย มันนี่กลับขึ้นมาเปิดคลิปอีกครัง้งเพราะว่าปิดกับปิดทาวนเนาะโดยพอโมเมนขอโทษพี่น้องป <laughs> ิดชัว่วคราวแมนปิดปิดช่องเดียวสำาาานวนาะปิดช่องเดียวก็ถือว่าบบบดีปิดทาวน์เลยผัวไล่ส่งอัดมาถ่ายเป็นกับโมหุเด็กคือเฮากัเป็นครั้งแรกที่มาถ่ายทำน,น้องเพิ่นแมนมาทางเฮากัโอ้ลน้มน้องเพิ่นกับไล่พอสมควรได้พี่น้องเยเนาะเออกระซิบลุ้นควรเวลาน้องเพิ่นพี่น้องเย จะได้ขอตกลับแนะโดยคอยน้องคนเจอคนที like uh ่จริงใจเด้อเนาะตาบ่อยากไว้ว่ามีโอกาสครั้งที่สองเนาะโดยโดยถ้าคนที่เข้ามากะอยากให้มีคนที่จริงใจเพราะว่าเคยมีประสบการณ์มาได้หรอเนาะโดยแบบว่าอีกอย่างกาบ่อยากให้มีแบบว่าได้ไปได้กับเจ้าสู้ขึ้นเขาบวาเนาะ เพราะว่าเคยเจ็บมาได้อกกับบอยากเจ็บครั้งที่สองเแม่นดยถ้าไปกัมาก่ะิจาราเน่เนาะทางนอกขอคนสินใจอัีฟสนี้ายอยู่โดยโดยพร้อมที่จะเจ็เแจกลายเนาะโดยโดยแต่ว่าพร้อมเอาหลังไมได้นามไมนี่ยแจกนี่บอเฟสนแจกลายเป็นยังเาเพื่อนทาติบบอโดยโดยแต่ว่าที่เอาหลังไมเอาเนาะโดยโดยทางนอเพ่นพร้อมสิแจกลายโดยโดย อ่ะหักอยู่ได้เพราะว่าเอชซีของแจ๊กเกกับลายคนเบิร์ดกามีดเตามมานอกามีลายบอะมาณนี้ยนะแม่ขันบอคขันเ็ดก็ได้แต่บอทอจะเป็นเฮามันเพื่อนเฮาติมเลยกันว่าเพื่อนเอดมามากระเส้นก่ได้เนาะโดยเฟซเพื่อนเพื่อนลายพี่น้องโมคูเนาะโดยกระเส้นกระเิบกัวเวลา้องเพื่อนจะว่าเพื่อนจะเป็นหนึ่งข่าวหนึ่งหน้ามัจ้ะโดยอะสบายดีเน้อสบายดี โดยนาะพน,นองอันนี้ก็คือเฮือนคือซานของน้องม่วงเพิ่นล่าสันเนาะสาวไม่ห่างลูกหนึ่งเพื่นยโดยเพป็นกันยังโสดเนาะตอนนี้เพ็่นกะอ่าต้องการคนโอคนลมคนคุยถ้าคุยไปถูกใจอาชีิมีการคบหาดูใจกันเพิ่นละเนาะโดยกระบอกเป็นสิว่าคุยปุ๊บหักปับเนะาะก็ต้องดูดูใจกันไป คุยกันไปดุ่งๆก่อนพี่น้องเนาะโดยอันนี้ก็ฝากสักแก้วกะฝากพ่อแม่พี่น้องเอื้อซีรายให้คนเด้อเนาะถ้าอะไรเซตลายน้อง่นไปแล้วกะพูดคุยโอลมน้ำน้องเพิ่นกะให้อ่าคุยคุยหึงหึงเนาะช่างหน่อสิว่าสาวเล่าหลอกให้คิดในคนเฮาเนาะโดยถ้าคิดถ้าอ่าคุยด่าเือในการบ่นสิว่าเงินเตโดดียักหน่อยเป็นสาวคนบ่มักบ่ฮักแล้วกะ เดียส so, like so, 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 ิว่าพันตัวพันเหพี่น้องเนาะโดยอาสำรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าพอกันในคลิปหน้าเด้อเนาะโดยสำรับคลิปนี้สแก้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณน้ำเอฟซีเบอร์จูคุจุคนที่เข้ามาชับส้มช่องสแก้วต่ต้นจนว่าจบโดยคนอื่นก็ต้องอ่าขอความมุ่กับใจในพี่น้องเบอร์จูคุจุคนเด้อเนาะโดย సంకీపమాని పొక్క కిందకు కకం వా సవారి